สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามซาวคนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ power amp เครื่องนี้นะครับขายนะครับตัว power amp คลาส D นะครับ DV 7000 วัตต์ M6 นะครับตัวนี้นะฮะของใหม่ตอนนี้หมดนะครับนะตัวนี้นะครับผมทดลองใช้งานมาอยู่ประมาณ 4 เดือนนะครับนะทดลองเอาใส่รถใช้งานมาประมาณ 4 เดือนนะครับใช้งานปกตินะครับ ตอนนี้ผมขับ sub 15 นิ้วอยู่นะครับ 15 นิ้วก้อนเดียวอยู่สบายๆเหลือๆนะครับนะแต่ว่าถ้าลูกค้าจะเอาไปขับ 12 นิ้ว 180 12 นิ้ว 222 ก้อนนะสบายๆเลยนะครับลูกค้านะใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟไม่ขึ้นโปรเทคนะครับนะ ตัวนี้ผมให้ในราคา 2,000 บาทนะลูกค้านะใครจะเอา 2,000 บาทนะครับ รวมส่งไปเลยนะครับ รวมส่งไปเลยนะครับ ตัวเครื่องยาว 54 เซนนะครับ ไปวัดพื้นที่การใช้งานของลูกค้าให้ดีนะครับ ฟังนะครับ ตัวเครื่องยาว 54 เซนติเมตรนะครับนะ ไปวัดพื้นที่ใช้งานของลูกค้าดูว่าใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ได้เอาไปก็อย่าเอาไปนะครับนะ <laughs> ถ้าใส่ไม่ได้นะครับนะ ถ้าพื้นที่มันจำกัดนะครับนะ แต่ถ้าพื้นที่ใส่ได้อย่างของผมเนี่ยนะ อยู่ตรงแผงซาวเนี่ยนะฮะใส่ได้หนึ่งทั้งคาปาทั้ง power ขับกลางนะฮะ ถ้าของใครใส่ได้นะครับ เอาไปเครื่องละ 2,000 บาท รวมส่งนะฮะ รวมส่งให้เลยนะครับ ใครจะเอานะครับ เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อสั่งซื้อไว้ที่หน้าจอ ไม่ว่าจะเป็น Facebook เป็นเบอร์โทร เป็น ID Line นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามซาวต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ